สวัสดีค่ะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็น TORG ขอบ สิบหก นะคะ งาน APP by lenso ผลิตนะคะ กว้าง แปดจุดห้า ออฟ ศูนย์ ชุดนี้มาพร้อมยาง monster สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ล้อสวยยางสวยนะคะ น้องๆล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ดอกยางหนาทั้งสี่เส้นเลย ค่ะ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ ดอกยางหนาๆสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ ใส่กระบะหกรูตัวสูงได้ทุกรุ่นเลย ยกเว้นนาวาร่านะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ ล้อสวยยางสวยนะคะ สภาพน้องๆล้อใหม่ยางใหม่เลย ชุดนี้สวยมากๆเลย เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ นี่ ไม่มีเบียดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ยาง monster สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกหนาๆสวยมากๆเลย นี่ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ งาน TORG นะคะ APP by lenso ผลิตนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวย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 